สวัสดีครับทุกคนนะฮะสวัสดีทุกคนเลยนะครับตอนนี้เบียร์ก็มา ที่บ้านนะครับทุกคนนะก็ ตอนนี้ช่างก็กำลัง ฉาบนะฝนตกทุกคน ฝนตกตอนนี้ก็มาดูด้านหลังเนี่ยจะทำกำแพง ก็ก็ตึงเชือกไว้นะครับนะ นี่กำแพงครับพี่น้องนะครับ เขาก็ตึงเชือกใส่กับดักแดนไหม นะฮะก็ จะพามาดูบ้านนะครับทุกท่านบรรยากาศทุ่งนา ตอนนี้ก็เริ่มที่จะปลูกข้าวแล้วนะครับทุกท่าน นี่ทุกคน ผลผลิตนะฮะ จากบ้านบ่าวเบียร์นะฮะนี่ ผลผลิตนี้ออกลูกแล้วทุกคนนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะได้กี่หวีทุกคนนี่ นะตอนนี้ฝนก็ตกแล้วทุกคนนะครับก็ หลายๆคนก็ ถามเรื่องบ้านบ่าวเบียร์นะครับผมทำไมถึงต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ ทำไมต้องทำทางเดินแคบนะฮะจริงๆทางเดินในตามแบบก็คือ อ่าสองเมตรนะครับทุกท่านคือสองเมตรนะครับตามแบบ นะแต่ว่า เราด้วยงบนะฮะด้วยงบด้วยเงินไม่พอ นะครับเบียร์ก็อยากอยู่เนาะเบียร์ก็อยากจะ มีบ้านรอรับลูกนะตังเรามีแค่นี้นะฮะเราก็เลย อ่าย่อขนาดนะฮะย่อขนาดลงมา ให้มันเหลือเมตรหนึ่งนะครับ ให้มันแบบ มันก็สิยดอ่าย่นตารางวา ของการทำบ้าน นะครับเขาก็สิลดราคาประมาณนี้นะครับกับพอราคาเขาสู้ไหวเขาก็ ทำตามงบที่เรามีทุกคนนะครับจริงๆ คันถามว่า เบียร์อยากเฮ็ดหลังใหญ่ไหมอยากทำทุกคนนะอยากทำให้มันดี ไม่อยากให้มีคำติให้อยากมีอะไรเลยนะอยากทำให้ดีที่สุดนะครับแต่ว่า เบียร์มีแค่นี้นะครับเบียร์มีแค่นี้ แต่ถามว่ามันมันก็เดินลำบากมันก็เดินสบายนะมันก็มันก็ไม่ลำบากมากนะครับก็ต้องรอดูตอนบ้านเสร็จ นะครับก็ เบียร์ก็ไม่รู้ว่าจะออกมา สวยแค่ไหนหรือว่ายังไงนะครับก็ต้องรอดูนะครับตอน อ่าบ้านเสร็จเนาะทุกคนเนาะอันนี้มันก็ยังไม่ถึงครึ่งเลยทุกคน นะครับช่วงนี้ของก็แพงด้วยนะครับเบียร์เบียร์ก็เข้าใจช่างนะครับทำไมถึง อ่าช้านะครับก็เข้าใจหนึ่งฝนสอง ช่วงที่ผ่านมาวันหยุดเยอะนะครับเบียร์ก็ไม่อยากกดดันนะฮะก็ จริงๆตามที่คุยกันไว้ก็คือสามเดือน แต่นี่ก็น่าจะสามเดือนแล้วนะแต่ว่า ก็เรื่อยๆนะคนไม่ไม่รีบนะครับเพราะว่า เบียร์ก็จะกะว่าจะดูตรงดินที่เราเทใหม่ด้วย ตรงดินที่เราเทใหม่เทอะไรด้วยเพราะว่าเราก็กลัวมันยุบมันอะไรนะ นะครับเราก็ดูหลายๆอย่างก็ไม่รีบนะครับจริงๆเบียร์ก็เขาตีไปสามเดือนแต่เบียร์ก็ตีไปสี่เดือนนิดๆนะฮะก็ตามที่เบียร์วางแผนไว้ นะครับผมนะฮะเบียร์ก็คิดว่าสามเดือนอาจจะบ่แล้วหรอกแต่แรกนะถ้าทุกคนย้อนกลับไปดูคลิปแรกๆนะครับก็จะรู้ว่า อืมเบียร์ก็ไม่ได้บอกว่าสามเดือนเป๊ะนะก็เบียร์ตีไปสี่เดือนสี่เดือนนิดๆนะครับผม ก็วันนี้ก็ออกมาชี้แจงแล้วก็จะ พาทุกคนไปชมข้างในเนาะ นะครับเบียร์ก็ เอ้านะก็คือสรุปพูดสรุปเลยก็คือ ตามกำลังที่บ่าวเบียร์มีตามกำลังที่บ่าวเบียร์ทำได้นะครับ อันนี้ โรงรถก็ยังไม่ได้ทำเลยทุกคน ถ้าต่อโรงรถออกมามันก็สิมองเป็นอีกแบบหนึ่งเห็นหลังคาอีกแบบหนึ่ง นะครับผมนะฮะก็เบียร์ก็ได้เอาแบบบ้านให้ทุกคนได้รับชมแล้วว่า บ้านมันเป็นยังไงอะนะ ก็น่าจะรู้เนาะทุกคนเนาะ นะครับถ้า เอฟ ซี ตัวจริงเขาก็จะเห็นแบบที่เบียร์เอาลงในชุมชนแบบบ้าน นะครับ เบียร์ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนที่เขาทำนะฮะก็ เราก็ต้องตามลุ้นนะฮะเบียร์ก็ลุ้นเหมือนกันทุกคน นะครับก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราพาไปดูอัปเดตบ้านว่าทำที่ไหนแล้วนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ อันนี้ก็คือตรงโรงรถนะครับ ก็ยังไม่ได้ก่ออะไรออกมานะครับถ้าก่อออกมามันก็จะดูแบบ หลังใหญ่ขึ้น นะครับบริเวณหลังบ้านก่อนเนาะ อันนี้ก็ทำกำแพงนะครับทุกคน ทำกำแพงเผื่ออนาคตเบียร์ก็จะต่อ ต่อออกมาอีกนะครับเผื่อจะเป็นที่เอาไว้ล้างของล้างของ นะครับ ดินก็ยุบมา แล้วก็จะ เอาดินเข้าเพิ่มอีกนะทุกคนเราทำกำแพงเสร็จก่อน นี่ฮะ นี่ บรรยากาศทุ่งนา รอบๆ ทุกคนดูบรรยากาศไปก่อน นะครับช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะ ก็กำลัง ฉาบนะครับ ข้างในเราจะไปดูข้างในกันนะครับ นี่อันนี้ก็โรงรถนะฮะเราก็ยังไม่ได้อะไรเลยนะฮะ ส่วนกำแพงตัวนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะทุกคน อ้าวต้นอันนี้มันตายวะ ปลูกไว้พี่น้อง เราดูต้นนี้ก่อน น่าจะรอดอยู่มั้ง บรรยากาศทุ่งนา มาเราไปดูข้างในกัน นี่ทุกคน มันจะเป็นสเต็ปหลังคามาอีกตรงนี้นะฮะ นี่ฮะตามงบนะฮะทุกคน นี่ เราไปดูข้างในกันนะครับ กินข้าวแล้วว่า
กินแล้วค่ะ
อืม ทางเดิน มันก็ไม่แคบนะครับทุกคนเบียร์ก็เดินสบายๆ นี่ให้ดูมุมกว้าง โอ้อันนี้ก็ฉาบเสร็จแล้วนะด้านหลัง นี่ฮะ ฉาบอ่ะเบียร์จะถ่ายให้ดู ก็เดินได้ สองคน สามคนนี่ อืม
กินอย่างเยอะเลย โอ้เถอะ ไม่เผาจะไหนล่ะ ไม่แพงเลย บัว บอเขาบอกหาย ของแม่ เขาไม่ตั้ง ของเขาอยู่พี่ เออไหนไหนแม่นะเนาะ โบ
นี่ก็เริ่มโตแล้วนะทุกคน
แม่เอาให้เขาเขา
น่าจะอยู่แล้วมั้งนี่
อันนี้ไม่ได้แต่เลย ก็ขวดเย็นดิ เย็นเด้อ ขนาดเราขวดแม่ อันเนี้ย ขวดเขา เขาว่าไว้นั่นแต่เฮยแต่เขาเห็นแม่แล้วนั่นที่แม่
ต้นกล้วยเอานี่ไปตัดออก คงมาละต้นมะกรูดก็รอด นี่กำแพงก็เริ่มทำจากจุดนี้ไปนะ กำแพง อันนี้เบจะปล่อยไว้ให้เป็นสีเขียวนะปลูกข้าว นะปลูกข้าวรอบบ้านทุกคน ให้เป็นสีเขียวรอบบ้าน อันนี้เวหลังบ้าน นะนี่หลังคาก็จะเป็นแบบ นี้นะฮะ ก็ตามแบบนะทุกคน นี่ฮะ ตอนนี้ก็อยู่ขั้นที่ขั้นตอนฉาบเพราะว่าบริเวณนี้เบียร์ก็ ทำกำแพงเสร็จก็จะเอาดินเข้านะครับ มาเสริมนิดหน่อย นี่ก็จะเป็นบันไดลงมา นี่นะ อ่ะทุกคน ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วทุกคนนะเบียร์ขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อนเนาะ นะครับก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้เลยนะครับผมก็ นี่แหละ นะเดี๋ยวก็ทำตามแบบนะฮะตามกำลังที่เรามี นะครับผมก็เอา ก็ยอมรับตามคำติชมของ หลายๆท่านที่ แนะนำมานะครับก็สรุปก็คือ เบียร์ก็ทำตามงบของตัวเองที่เรามีนะครับผมทำพออยู่กระทัดรัดทุกคน เบียร์ไม่ได้ชอบแบบอลังการชอบแบบกระทัดรัดแบบ มินินะจริงๆเบียร์ไม่ได้อยากแบบได้แบบมาหลังคาสูงขนาดนี้นะ อยากได้แบบเรียบๆต่ำๆทุกคนแบบ ชอบกระทัดรัดนะฮะชอบแบบนั้นนะฮะ อ่ะเดี๋ยวรอดูตอนเสร็จนะครับเดี๋ยวก็จะพยายามอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมนะ อ่ะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจนะครับผมได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ